มาป่าอีกแล้ว เจอสามดอก อุ้ย ดอกสวยๆ อุ้ย อันนี้มี อุ้ย มีดอกน้อยกำลังขึ้น สามดอกสี่ดอก แต่ว่าเราจะเอา ทำไมจะได้แต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ย งัดขึ้นมา นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย สวย เราก็จะ ตัดแบบนี้เลยไวดี ปกติจะเหลาจ้ะ จะเหลาแบบนี้ <laughs> ความงก ตรงไหนเป็นหนอนก็เฉือนทิ้งไป โอ้ย นี่ ดอกกำลังอ่อนๆ ป่านี้เคยมาเก็บทุกปีจ้ะ มีอยู่ปีกายนี่แหละที่มันไม่เกิด ฝนไม่ตก เฮ้ย มีอยู่ นึกว่าเขามาเก็บไปหมดแล้ว มันอยู่ใกล้ทางมากจ้ะ แล้วก็มีรอยคนมาเก็บ ทุกครั้งที่มาเก็บก็จะมีรอยคนอื่นมาเก็บไปแล้วนะ ดอกนี้ทากกิน แต่ก็เอา หรือจะไม่เอา <laughs> หรือจะไม่เอา สวยเลือกได้ไหมปีเนี้ย เอาไปก่อนแล้ว ถ้าว่าได้เยอะจริงๆก็ค่อยเก็บออก อุ้ย เหมือนจะดีเลย เหมือนจะดีเลย เหมือนจะยังไม่มีคนมาเก็บ ตอนนี้ก็เสียงซ้อม ปัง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  ทหารก็อยู่เมืองใกล้ๆเนี่ยจ้ะ ก็เลยจะได้ยินเสียงซ้อม อาวุธ ยุทโธปกรณ์ นี่ดอก ตัดอย่างนี้เลยได้ไหมเนี่ย ไปกับพี่คนหนึ่ง แกตัดตั้งแต่อยู่ <laughs> ในไอ้นี่เลย แกตัดขาทิ้งไว้เลย วันนี้เราเอาตะกร้าของสวีเดนมา <laughs> ไม่ได้เอาตะกร้าของไทยมา ตะกร้าของไทยมันลูกน้อยไปหน่อย โชคดีอยู่จ้ะ โชคดีอยู่ยังได้อยู่ นี่ไง นี่ไง ตัวการที่มากินจนแหว่ง ขออนุญาตนะเธอ อันนี้ฉันจะเอา เธอเคยกิน เธอเคยกินดอกแก่ๆแล้วกัน อันเนี้ยกว่าจะกลับถึงบ้านตอนเย็นนี้ก็อาจจะแก่จ้ะ ตอนอยู่ในป่ามันก็ยังอ่อนอยู่ดอก แต่ว่าแก่คามือเลยแหละ นั่นนี่ดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกนี้สวย เราเอาแบบนี้เลยดีไหม ตัดมาแบบนี้ ชึบ อุ๊ย <laughs> ทิ้งขาไว้ให้เป็นเชื้อนะ ถือว่า ใกล้เหลืองแล้วใกล้แก่แล้วแต่ก็ยังใช้ได้อยู่จ้ะ มีอีกไหม ป่าจะเป็นประมาณนี้จ้ะ ชอบป่าแบบนี้มันเตียนดี เดินง่ายดี นี่ดอกนึงดอกนึง โอ้ยสองดอก โอ้ โอ้ย หัวรุดเลย ดอกนี้ทำไมเหมือนแก่แท้ ยังใช้ได้อยู่จ้ะ นี่กำลังเดินทางมา <laughs> กำลังเดินทางมากิน นู่นเห็นแต่หลังคาเดี๋ยว ไปทีละดอก นี่ มานี่ ดอกนึง สวยๆอยู่ใกล้ๆกัน ถ้าตาดีๆอันนี้ถ้าปล่อยไว้อีกจักวัน วันหนึ่งหรือ2 วันเนี่ยน่าจะดอกใหญ่แต่ว่าเรากลัวว่าเราจะไม่มีเวลามาแล้ว เห็นแล้วสองดอก สองดอกสองดอก โอ้ย สวย ดอกกำลังสวยเลยพี่น้องจ๋า นึกว่าจะแก่แล้วหลายๆป่าก็คือแก่ไปแล้วจ้ะ อวบอวบเลย ขาอวบอวบ นี่ อันนี้ เอาไว้ลดเนาะ มัน เดี๋ยวมันจะแก่ทิ้งถ้าไม่มีใครมาเก็บ โอ้มีรอยคนมาเก็บไปแล้ว นี่ไง รอยเขามาเก็บไปแล้วเขาปาดไว้อย่างสวยเลย ก็ยังเหลืออยู่ อุ้ย เป็นต้นฝอฝอ ต้นฝอฝออาจจะมีหนอนจ้ะโอ้ยดอกนี้ แก่ไปไหมเนี่ย กว่าจะถึงบ้านก็เหลืองแล้วนะ เอาไว้ดีไหม <laughs> เอาไว้เป็นเชื้อ ดอกนี้แก่แน่นอน รุ่นเดียวกับคนเก็บเลยดอกเนี่ย พึบพึบพึบเหลืองแล้วจ้ะเราไม่เอา เอาไว้ประดับป่าเฮ้ยนั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่นแล้วก็ไหนอีก นู่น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  ไป อุ้ย เจอ กำลังอ้ออ้อ อ๋อ รอยเขาเก็บไปแล้วต้นหนึ่ง อึ๊บ นี่อีก นี่อีกดอกนึงอ๋อนี่ไงรอย อุ้ยรอยเขามาเก็บรอยเขามาเก็บไปแล้วจ้ะรอยเขาปาดตีนทิ้งไว้ คนไทยหรือเปล่านะปาดตีนจะ เกาเหมือนเราเลยอะ <laughs> ปาดตีนจะแบบเสียดายของนะ ไม่เสียของเยอะ คือเขาเหลาเอาเหมือนเราเลย เหลาเหลา เหลาเหลาเอาแบบสวยๆ มีแต่รอย <laughs> มีแต่รอยคนมาเหลาไปขาไปแล้ว ไม่กี่วันดอกนี่ แต่ก็แห้งแล้ว ไม่เป็นไร แบ่งกันกิน โอ้ยเถา อยู่นี่ละสัน นู่นนู่นดอกนู่น ดอกนี้มี ดอกนี้ป้าเถา อยู่กับเห็ด <laughs> อยู่กับเห็ดอื่น อยู่กับเห็ด citron citron soppa วันนั้นเก็บไปแล้วก็สรุปก็ไม่ได้ทำกิน ไปทำงาน โอ้ยแก่ กว่าจะไปถึงบ้านก็แก่กว่านี้อีกอ่ะ อยู่นี่แล้วกัน ดอกนี้เป็นทรง ขึ้นราว่ะพี่น้อง เนี่ย อันนี้ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ โอ้ยทากเยอะมาก สองดอก สองดอกอ้ออ้อโอ้ย อ๋อ แก่แล้ว ไม่เอา เราเลือกได้ ไปตรงไหนอีก นี่ อึ๊บ ปุ๊บ โอ้ย อุ้ยเกือบแก่แล้ว เสียดายแท้ ใหญ่มาก บิ๊กบิ๊ก ใหญ่เท่าหน้าเลย <laughs> จะแก่แล้ว รุ่นเดียวกับคนเก็บด้วย นี่ อันนี้รุ่นเดียวกับคนเก็บไหม เออ ใช่ รุ่นเดียวกัน ขี้โรคด้วย ไม่เอา โอ้ย อันนี้ก็แก่ไม่เอา กว่าจะไปถึงบ้านแก่กว่านี้อีกจ้ะ ตาเราก็จะต้องมองไกลๆนิดนึงแหละ โชคดีที่ป่ามันเตียน ก็เลยเห็น เห็นแล้ว หนึ่งดอกตูมด้วย แล้วก็สองดอก อีกดอก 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 ตรงไหน นั่นนั่นนั่นดอกนั้นสวย ดอกนั้นสวย แหม <laughs> สวยงามมากจ้าดอกนี้ โอ้ยดอกนี้ ดอกนี้ก็ใหญ่ สวยด้วย ถ้ามาเมื่อวานเนี่ยพอดีเป๊ะเลย วันนี้ก็ ไว้กลางคนจ้ะ มองไปตรงไหนก็มีตอนเขามาเก็บมันคงจะยังน้อยอยู่เขาเลยยังไม่ทันเห็นโอ้แก่ น่าจะมาเก็บหลายวันแล้วนะนี่ ถึงไม่เอาไปด้วย นี่ดอกนี้สองดอกสองดอก สีคล้ายใบหญ้าเลยเกือบมองไม่เห็น มีอีกเห็นหลังไวๆ นี่ เห็นหลังไวๆ บางทีก็เห็นทางซ้ายทางขวาเลยจ้ะเลยไม่รู้จะไปทางไหนก่อน เฮ้ยสวย โอ้ยสวย หลายดอกด้วยแต่ว่าดอกน้อยๆ วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นกลุ่มน้อยๆดอกนี้แก่ แน่นอน ดอกนี้อ่อน มีอีกไหม นี่ดอกหนึ่ง ลุ้นกันว่าแก่ไหม ติ๊บติ๊บ <laughs> แก่เหลืองอ่อยเลย อยู่เฝ้าป่าไปแล้วกันเธอ นี่โอ้ยอันนี้ก็จะแก่แล้วเอาไม่เอา ไม่เอาดีกว่าจ้ะ ให้อยู่เฝ้าป่าไปมีอีกนู่น นู่นนู่นนู่นนี่สองดอกมองเห็นดอกเดียวแต่พอมาถึงแล้วมีสองดอก กำลังอ่อนๆปล่อยไว้อีกวันหนึ่งอะใหญ่พอดี แต่อีกวันหนึ่งก็อาจจะไม่มีเวลามา เข้ามาลึกไปเรื่อย ตะกร้าก็ หนักอยู่เด้ เห็ดผึ้งมันเนื้อมันแน่นมันหนักจ้ะ นี่โอ้ดอกนี้แก่ เห็นหลังสวยๆแต่พอ เปิดขึ้นมาก็เหลืองจ้ะ ดอกนี้โอ้ สวย ดีนะไม่แก่ โอ้ย เอาไม่เอา เอา <laughs> น้อยเดียว อยู่ใกล้ๆกับเห็ดอื่นจะเห็ดอื่นกินไม่ได้ เอาเมื่อกี้คือไม่เห็นเอาตะกร้ามาวาง ใกล้ๆแท้ๆ ปึ๊บ ว้ายสวยด้วย เอาตะกร้าตั้งไว้บนตอจะเดินเข้าไปดูลึกๆจ้ะมัน หนัก <laughs> แม่นไม่รู้กลับออกมาหาตะกร้าไม่เจอ <laughs> จำที่ไม่ได้เดี๋ยวจะลองเดินเข้าไปดูข้างในจ้ะ เป็นไงล่ะพอตะกร้าวางไว้ข้างนอก มีเห็ด <laughs> อ๋อ จะแก่แล้ว ขึ้นราแล้ว อันนั้นก็ยังไม่ทันจะเกิดเลย ขึ้นรา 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 อันนี้ก็เฒ่า สรุป ไม่ได้ นี่ เจอแล้ว ดอกน้อย อ๋อ เจอแต่แบบว่า จะทิ้งดีไหมนะ <laughs> มันแก่แล้ว อันนี้คือเห็ดแทรดแคนตาแรนจ้ะ เห็ดกรวย กินได้จ้ะ กินได้คือกัน แต่ว่ามันมีน้อยเดียวนึง สวยด้วย น่าเก็บจัง ขาวๆ กลมๆ อวบๆ เดินไปเดินมา ออกทางแล้ว จะออกมาหารถแล้ว ตะกร้าวางไว้ข้างในนู่น อันนี้ไม่ใช่จ้ะ อันนี้เป็นเห็ดซิทรูน แก่ แล้วก็เกือบแก่ เอาไม่เอา เหมือนยาแข็งอยู่ โอ้ย ทำไมจะกลับไปตามหาตะกร้าเจอ <laughs> ไม่น่าวางทิ้งไปเลย <laughs> ถ้าถือออกมาด้วยก็จะได้เดินเอาไปไว้ที่รถ อ๋อ ไอ้ดอกนี้สวย ดอกนี้สวย แต่ว่าดอกโน้นเฒ่าแล้ว เกิดนานไปนิด นี่ ตรงนี้สวย กำลังพอดี โอ้ย ขา เสียดาย เฮ้ย เอาไปด้วย โอ้โห แต่ว่ามันก็เปื้อนเนาะ จะเดินไปหาตะกร้าที่วางไว้ จักอยู่ทางไหน <laughs> เลยเจอเห็ดก่อนกันเลย หักลำเรือลงมาอีกไหม กลับไปหาเจอไหมล่ะนี่ ดีนะป่าไม่ใหญ่ โอ้ย แก่ ดอกนี้ต้องแก่แน่ๆ แก่จริงๆ ด้วย นี่ก็ โอ้ ยังพอได้อยู่ ยังมีความขาวอยู่นิดนึง โอ้ย ดอกอย่างเงี้ย มันกำลังแบบ แต่ว่าไปถึงบ้านมันก็จะแก่อยู่นะ โอ้ ไม่ทันจ้ะ เหลือง เห็นตะกร้าแล้ว ดีนะ เอาตั้งไว้สูงๆ ลูกเจ้าของว่าเป็นคนจำที่เดินไม่ค่อยได้ กะว่าจะเดินเข้าไปไม่ลึกนะ ก็เลยเอาตั้งไว้นี่ <laughs> ตั้งไว้สูงๆหน่อย สีก็ไม่เด่น เฮ้ สวยจังเลย เจอแบบนี้บอกเลย เสียดายจัง เฮ้อ เน่าไปแล้วจ้ะ ดอกนี้ได้ไหม <laughs> พอได้ ดอกนั่นนะ <laughs> ใหญ่ โอ้ย สะดุด สะดุด อ้าย ไม่ได้จ้ะแก ดูใหญ่ความใหญ่ เสียดาย นี่นี่นี่ อันนี้ก็ใหญ่ โอ้ เกือบแก่เหมือนกัน กำลังเกิดก็มีจ้ะ ก็จะมีอีกวันสองวันนี่ละมั้ง เดี๋ยวก็หมดแล้วแหละ แก่หมดละวายหมด ดอกนึง หัวเหลืองเชียว หัวเหลืองแต่ขาขาว อ้าว อุตส่าห์เอาเห็ดไปไว้รถก่อน แล้วจะเดินเข้ามาเก็บป่านี่ ป่านี้ป่าใหญ่ที่มีเห็ดไข่หวานเยอะมาก ตายแล้ว เขาตัดป่าหมดแล้ว ไม่มีจ้อย <laughs> ไม่มีจ้อยป่าเห็ดฉัน โอ้ เสียดายแท้ ป่าตรงนี้เดี๋ยว ป่าตรงนี้เดี๋ยวจะมีเห็ดคันหวานเยอะมาก ว่าแล้วทำไมมันแห้งๆ เพราะลมมันโกรกได้นี่เอง เขาตัดป่าไปแล้ว โห น่าเสียดาย ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ เห็ดเยอะมาก เห็ดผึ้งเยอะมาก อดเลย หมดแล้วเรา หมดแล้วเราเห็ด โอ้ ตรงนี้หลายดอก อุ้ย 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 ตรงนี้หลายดอก มีกวางมาใส่ปุ๋ยให้ด้วย ก้อนหนึ่ง <laughs> อยู่ข้างดอกเห็ดเลย ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ แต่ว่าถ้าปล่อยไว้ก็จะแก่ทิ้งเฉยๆ โอ้ เน่า ดอกเน่าก็เน่า เนี่ย ตรงนี้สวยเชียว อึ๊บ ดอกนี้ก็เพิ่งจะโผล่มาเอง นี่สวย อุ้ย คู่แฝด สวยงามค่ะ เฮ้ย ดอกนี้ไหม รู้แล้วแหละว่าแก่ <laughs> ใหญ่จริงๆ เท่ากระด้งเลย โอ้ย นั่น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  มีอยู่หน่อยนึง หลุดรอดมาได้ น่าจะได้อยู่ดอกดอกนึงนี่ คิดว่านะ ไม่ได้ ดอกนี้ล่ะ ดอกนี้ก็ได้ ดอกนี้ก็ได้ ว้าว ได้สามดอกเลย นึกว่าจะได้แค่ดอกเดียว นึกว่าแก่ ทาก เธอกินเศษมันแล้วกัน แย่งทาก อุ้ย ป่าน้อยๆก็ยังจะอุตส่าห์หลงอีกจ้ะพี่น้อง จำทางออกไม่ได้แล้ว แต่คิดว่าเดินไปเดินไปเดี๋ยวว่าต้องเจอจนได้แหละ อ๋อแก่ อันนี้ก็แก่ ได้ดอกเดียว เอาใหม่ เอาใหม่ กล้องบางทีมันก็ลืมกลับหัวให้ ถ่ายไปแล้วเป็นแนวตั้ง เป็นแนวตั้งแต่ภาพเป็นแนวนอน <laughs> เข้าใจไหม โอ้ ตรงนี้ไหล โอ้ย แมงวันไอ้นี่ เห็บกวางมุดนะจ๊ะ เห็บกวางมุดบิน จับหน้าจับตา ตุบตับตุบตับอยู่ บินชนเลยอะบินชนแล้วมันก็ไต่ บินชนแล้วมันก็ไต่ขึ้นหัวทันทีเลยนะ เออ ทางกลับบ้านจะอยู่ตรงไหน เดินมาเรื่อยๆ คิดว่าป่าน้อยๆไม่น่าจะหลง ก็หลง <laughs> เก่งเก่งเรื่องหลงป่านี่ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาจ้ะ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ น่าจะเจออยู่ดอก น่าจะเจอรถอยู่ดอก คล้ายๆว่าเจอป่าโล่งๆแล้ว ปึ๊บ ดอกนี้แก่แน่ๆ เอ้ย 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 แก่จริงๆด้วย โอ้ นี่ไง นี่ไง ตะมุตะมิ น้อยๆ อึบ โอ้ย อุ้ย จำทางกลับไปหารถไม่เจอ <laughs> แต่ว่าเจอเห็ด โอ้ อันนั้นก็แก่ละ เห็นใต้ร่มมันปูดๆอย่างนี้ก็คือแก่ ดอกนี้แก่แล้วจ้ะ ได้ดอกเดียว ว้าว สวย ดอกนี้สวย สวยอยู่ ดอกนี้เหมือน ไม่สบาย ขึ้นรานิดๆ เล่นซะงงเลย เดินออกมาเจอทางแล้ว งงเลยว่าทางอยู่ทางไหน <laughs> งงเลยว่ารถอยู่ทางไหน แต่พอดีเห็นรถวิ่งผ่านตรงนู้นเลย อ๋อ รถเราน่าจะอยู่ประมาณนู้น ป๊าด เดินวนได้ขนาดนี้ <laughs> เก่งนะเนี่ย เดี๋ยวเดินไปหารถจ้ะ เออ นี่แหละ เก่งจริงๆ เรื่องจำทางกลับบ้านไม่ได้เนี่ย เจอ เอ้ย โอ้ แก่จนได้ ก็นึกว่าไม่แก่ เอ้า มองดูผิวเผิน <laughs> เหมือนไม่แก่ ถ้าแก่นี่มันดอกมันจะปูดๆข้างล่าง นึกว่าไม่แก่ สุดท้ายก็แก่ สี่ห้าดอกตรงนี้ มันต้องมีสักดอกแหละ มันต้องมีสักดอกแหละที่ใช้ได้ <laughs> ไม่ได้ ไม่ผ่าน ผ่าน เห็นตรงนู้นอีกสามสี่ดอก คิดว่าไม่ผ่าน คิดว่าไม่ผ่าน เพราะว่าดูแล้วน่าจะแก่ โอ้ แก่จริงๆจ้ะ อันนี้ก็แก่ นั่นสองดอกนี่ สามดอก สี่ดอก ห้าดอก โอ้ โชคดีจังเลย มัน นี่อีกดอกนึง มือก็เก็บตาก็มองไปอีกนะ ว่ามีอีกไหม ไอ้ย้อนแวะไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละเลย กลับไปหารถไม่เจอสักที <laughs> มันเดินไปก็ตามองซ้ายมองขวา พอเจอเห็ดก็เลี้ยว พอเลี้ยวแล้วก็หลงทิศจ้ะ ป่านี่รกแต่ว่าดอกน้อยๆเยอะดีจังเลยจ้ะ นี่ ดอกนึง ไปตรงนู้น นี่ดอกนึง อึ๊บ มีอีกไหม เห็นอยู่ตรงนู้นดอกนึง ไปด้วยกัน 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 อ๋อ รอยมีคนมาเก็บ โอ้ เขาก็มาถึงนี่เหมือนกันนี่หว่า เขาตั้งใจมา แต่เราอะหลง แต่เรา โอ้โห ขายาวมาก ขายาวเหมือนคนเก็บเลย เอาปะ หาทางกลับบ้านต่อ เก็บไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นตะกร้าที่สองแล้วจ้ะ นี่ตะกร้าที่สอง ตะกร้าหนึ่งเอาไปไว้รถแล้ว ก็มีดอกแก่มาด้วยอยู่ ยังเหลืองๆอ่อนๆอยู่ แต่ว่า กว่าจะถึงตอนเย็น <laughs> ก็จะเหลืองอ๋อย เดี๋ยวเราไปเลาะไอ้ตรงฟองน้ำมันออกจ้ะ ก็จะเหลือแต่ดอกกับขา ขามันสวยอยู่จ้ะ ปีนี้ไม่มีหนอน ไม่มีหนอนสักเท่าไหร่ บางปีนี่คือหนอนเป็นพรุนเลยจ้ะ ปีนี้สวย ค่อนข้างสวย เดี๋ยวตัดขาเห็ดแล้วก็จะกลับไปเดินตามหารถจ้ะ ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า